ข้อที่ 1 นะคะ ในแบบฝึกหัด 3.4 นะคะ จงหาค่าของ u v เมื่อกำหนด u และ v ดังต่อไปนี้ ก่อนที่เราจะมาดูในข้อย่อยนะคะ เรามาดูก่อนว่าเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เนี่ยคืออะไร คำว่า u v เนี่ยนะคะ u จุด v แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นผลคูณเชิงสเกลาร์นะคะ หรือว่าscalar product นะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า dot product นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเวกเตอร์ u เนี่ย ถ้าเราสมมุติให้เป็น x 1 y 1 นะคะ ในขณะที่เวกเตอร์ v เราสมมุติให้เท่ากับ x 2 y 2 เนี่ย เราจะได้ว่า u v เท่ากับ x 1 x 2บวก y 1 y 2 อย่างนี้นะคะ อันนี้คือในเชิงของ 2 มิติ แต่ถ้าเป็นในระบบพิกัดฉาก 3 มิตินะคะ เวกเตอร์ u เท่ากับ x 1 y 1 z 1และเวกเตอร์ v เนี่ยเท่ากับ x 2 y 2 z 2เราจะได้ว่า u v เนี่ยก็จะเท่ากับ x 1 x 2บวก y 1 y 2บวก z 1 z 2นะคะ จะสังเกตว่าในระบบพิกัดฉาก 2 มิติกับ 3 มิติเนี่ยจะต่างกันแค่จุดเดียวเท่านั้นคือในส่วนของพิกัดแกน z นะคะ มีแกน z เพิ่มเข้ามาแค่นี้เองนะคะ นอกนั้นก็จะเหมือนกันหมดเลย แล้วนอกจากนี้นะคะเราก็ควรทราบสมบัติของการ dot นะคะ สมบัติของผลคูณเชิงสเกลาร์ถ้าเราให้เวกเตอร์ u เวกเตอร์ v และเวกเตอร์ w นะคะ เป็นเวกเตอร์ใน 2 มิติหรือ 3 มิตินะคะแล้วก็ให้ k เนี่ยเป็นสเกลาร์นะคะ ถ้าเรากำหนดให้แบบนี้นะคะ เราจะได้ว่าข้อ 1 u v เนี่ยจะเท่ากับ v u คือสามารถสลับที่กันได้นะคะ แล้วข้อ 2 U dot v บวก w จะเท่ากับ u dot v บวก u dot w นะคะ เป็นการกระจายนะคะ การ dot สามารถกระจายได้ ข้อ 3 ถ้ามีค่า k ซึ่งเป็นค่าคงที่เนี่ย คูณกับ u dot v จะสามารถคิดได้เท่ากับ ku นะคะ dot v แบบนี้ได้นะคะ หรือว่าจะมีค่าเท่ากับ u dot ด้วย kv แบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นการเปลี่ยนหมู่การ dot ได้นะคะ ต่อมาข้อ 4 เวกเตอร์0 dot เวกเตอร์ u จะเท่ากับ 0 เสมอนะคะ ข้อ 5 เวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ u จะเท่ากับ fu กำลังสองนะคะ จะเป็นแบบนี้เสมอ ส่วนข้อ 6 เวกเตอร์ i dot เวกเตอร์ i เท่ากับเวกเตอร์ j dot เวกเตอร์ j เท่ากับเวกเตอร์ k dot เวกเตอร์ k จะมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ หรือเวกเตอร์ i dot เวกเตอร์ j เท่ากับเวกเตอร์ j dot เวกเตอร์ k เท่ากับเวกเตอร์ i dot เวกเตอร์ k จะมีค่าเท่ากับ 0 นะคะ สมบัตินี้นะคะมีที่มานะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันอีกที ต่อมาข้อที่ 7 ถ้ากำหนดอัลฟาเนี่ย เป็นมุมระหว่าง u กับ v นะคะ โดยที่เซตานี้นะคะมีค่าอยู่ตั้งแต่ 0 ถึง 180 องศานะคะ เราจะได้ว่า u v เนี่ยมีค่าเท่ากับ fu fv cos เซตานะคะ กฎข้อนี้สำคัญมากๆ และใช้บ่อยมากที่สุดเลยนะคะ u v เท่ากับ fu fv cos เซตานะคะ ท่องให้ขึ้นใจเลย ต่อมาข้อที่ 8 ถ้า u กับ v เนี่ยไม่ใช่เวกเตอร์0แล้วนะคะ เวกเตอร์ u เนี่ยจะตั้งฉากกับเวกเตอร์ v ก็ต่อเมื่อ u v เท่ากับ 0 นะคะ กฎข้อนี้ก็สำคัญนะคะ ถ้าเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เท่ากับ 0 เนี่ยแสดงว่าเวกเตอร์ u ตั้งฉากกับเวกเตอร์ v นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ให้จำเอาไว้นะคะว่าในเรื่องของสมบัติของ dot product นะคะ แล้วข้อควรทราบอีกอย่างหนึ่งก็คือ dot product เนี่ยเมื่อกระทำกันแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะ จะไม่ใช่เวกเตอร์นะคะ ก็ทีนี้เราก็มาเริ่มดูในข้อที่ 1 กันนะคะ เวกเตอร์ u เท่ากับ 3i บวก 4j และเวกเตอร์ v เท่ากับ 2i บวก j เขาถามว่า u v คือเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้ว่า u v เนี่ยก็เท่ากับ ตามนี้เลยนะคะ x 1คูณ x 2บวก y 1คูณ y 2นะคะ ก็จะได้เป็น3คูณ2บวก4คูณ1นะคะ ก็คือ6บวก4ได้เป็น10นะคะ ต่อมาข้อที่2 เวกเตอร์ u เท่ากับ 2i บวก 5j และ v เวกเตอร์ v เท่ากับ j นะคะ ก็คือจากเวกเตอร์ v เท่ากับ j เนี่ย ก็คือเวกเตอร์ v เนี่ยเท่ากับ 0i บวก j นั่นเองนะคะ เราก็จะได้ u v เท่ากับ2คูณ0บวก5คูณ1ก็เป็น0บวก5นะคะ ก็ได้เท่ากับ5นะคะ u v ก็เป็น5 ต่อมาข้อที่ 3 เวกเตอร์ u เท่ากับลบ i บวก 3j บวก k และเวกเตอร์ v เท่ากับ 3i บวก 4k นะคะ ก็จะได้เป็น u v เนี่ยเท่ากับลบ1คูณ3บวก3คูณ0บวก1คูณ4นะคะ เพราะว่าตรงเวกเตอร์ v นะคะ ข้อนี้เป็น3มิติใช่ไหมคะ ต้องมี i j k ตรงเวกเตอร์ v เนี่ยหาย j ไปใช่ไหมคะ ขาด j ก็จะกลายเป็น 3i บวก 0j บวก 4k นั่นเองนะคะ เมื่อเอามาคูณกันตรงนะ j เนี่ย3ใช่ไหมคะ ก็ต้องคูณกับ 0 ก็จะได้เป็นลบ3บวก0บวก4ได้คำตอบเป็น1นะคะ ข้อที่3 u v ก็เท่ากับ1 ต่อมาข้อที่4 เวกเตอร์ u เท่ากับลบ i ลบ k และเวกเตอร์ v เท่ากับ 3i บวก j ข้อนี้ก็เป็นเวกเตอร์3มิตินะคะ เราก็จัดก่อนก็จะได้เป็นเวกเตอร์ u เนี่ยเท่ากับลบ i บวก 0j ลบ k ส่วนเวกเตอร์ v เท่ากับ 3i บวก j บวก 0k นั่นเองนะคะ ก็จะได้ u v เท่ากับลบ1คูณ3บวก0คูณ1แล้วก็บวกกับลบ1คูณ0นะคะ ก็ได้เป็นลบ3บวก0บวก0ก็คือลบ3นั่นเองนะคะ ก็เท่านี้ก็จะได้ u v ออกมาแล้วนะคะ โดยในข้อที่1นี้เนี่ยยังใช้แค่ วิธีการอย่างนี้เองนะคะ ใช้แค่ x 1 x 2บวก y 1 y 2หรือว่า x 1 x 2บวก y 1 y 2บวก z 1 z 2ได้เป็น u v นะคะ ยังไม่ต้องใช้สมบัติของ dot product มากนักนะคะ เท่านี้ก็จะได้คำตอบแล้วค่ะ